สวัสดีค่ะทุกคน พี่หญิงจะพามาชม ต้นไม้เนื้อเยื่อ ที่กำลังอนุบาลอยู่นะคะ ต้นนี้ชื่อว่าเดหลีประกายดาวค่ะ กอลิก้านกลมค่ะ เสน่ห์จันทร์ค่ะ พิ้งค์ดราก้อนนะคะ ไฟเทคค่ะ ด้านบนก็จะเป็นพาสตาซานัมซิลเวอร์ นี่ค่ะพาสตาซานัมซิลเวอร์ เสือพานค่ะ ใบเลื่อยสีทองค่ะ เสน่ห์จันทร์ อโกดิมานะคะ แข็งแรงทุกต้นเลยค่ะ บอนกระดาษด่างนะคะ ต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะ นำไข่ออกมาได้สี่กระถางค่ะ กำลังอบอยู่ค่ะ ค่ะ เชิญชมค่ะ แข็งแรงทุกต้นเลยค่ะ ชอบดินร่วนซุย แสงแดดรำไร นะคะ ก้านส้มค่ะ ต้นนี้ก้านส้มนะคะ ค่ะ ต้นใหญ่ค่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะ พิงค์ Princess ค่ะ ที่ แยกกระถางมานะคะ มีอยู่สามต้นค่ะ ค่ะ ก้านส้มค่ะ ด้านในเป็นไว้วิสาดนะคะ แล้วก็ ว่านางคุ้มค่ะ ว่านางคุ้ม แยกได้ห้ากระถางค่ะ ว่านางคุ้มค่ะ เชิญชม เชิญชมนะคะ ไฟเทค เสน่ห์จันทร์ เดหลีประกายดาว นี่ค่ะ เดหลีประกายดาว กอลิก้านกลม พิ้งค์ดราก้อน เสน่ห์จันทร์ เชิญชมอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ลูพินั่ม ค่ะ เชิญชมนะคะ แข็งแรงทุกต้นค่ะ ชอบดินร่วนซุย แสงแดดรำไร งามทุกต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ